ช่วงนี้ผักแพงมาก เรามาลองปลูกผักบุ้งในกาละมังแบบง่ายๆ เอาไว้ทานในครัวเรือนกันนะคะ อันดับแรก ให้ซื้อกาละมัง มาเจาะรู หรืออาจจะซื้อกาละมังที่เจาะรูเอาไว้แล้วก็ได้ แล้วเราก็ใส่กาบมะพร้าวที่แช่น้ำเอาไว้หนึ่งคืน ใส่ไว้ที่ก้นกาละมัง หลังจากนั้นก็ให้เตรียมดิน โดยการนำดินที่ผสมกับขี้วัวแล้วเทใส่กาละมัง แล้วก็ให้ใส่แกลบดำ ใส่ขุยมะพร้าว คลุกให้เข้ากัน แล้วเทดินที่ผสมกันแล้ว ใส่กะละมังที่ใส่มะพร้าวสับเอาไว้แล้ว เกลี่ยผิวดินให้เรียบๆ แล้วก็เอาไม้มาขีดเป็นเส้นห่างๆ เพื่อที่เวลาโรยเมล็ดจะได้ขึ้นห่างๆกันไม่ติดกันจนเกินไป นำเมล็ดผักบุ้งมาโรยในช่องที่เราขีดเอาไว้ โรยไปเรื่อยๆ จนครบทุกแถว เพื่อไม่ให้ต้นผักบุ้งปลูกติดกันจนแน่นเกินไป เสร็จแล้วก็กลบ ใช้นิ้วกลบ เสร็จแล้วให้กลบดินบางๆ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆ ช่วงแรกนี่ให้รดน้ำให้ชุ่มมากๆเลยนะคะ เมล็ดจะได้งอกเร็วๆ ช่วงนี้ก็ให้รดน้ำวันละครั้งตอนเช้า ต้นผักบุ้งก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ประมาณสัก ยี่สิบ วัน ต้นผักบุ้งก็เริ่มโตขึ้นแล้ว ผักบุ้งเราสามารถตัดไปทำอาหารได้ตั้งแต่ ยี่สิบ วันขึ้นไปจนถึง สามสิบ วัน เราอาจจะปลูกผักบุ้งในกะละมัง อาทิตย์ละ สองสาม กะละมังทุกอาทิตย์ เพียงเท่านี้เราก็จะมีผักบุ้งทานในบ้านได้ตลอดเวลา อยากทานผักบุ้งเมื่อไหร่ ก็เดินไปตัดผักบุ้งที่หน้าบ้านมาผัด หรือทำสุกี้ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ